วันนี้นะคะเอสอยู่กับแม่ร่างวันแม่ร่างตะเคียนทองนะคะ ที่เคย ไปลงเลขที่ตะเคียนนะคะ2งวดติดต่อกันแม่ร่างวันบอกเลขมหัศจรรย์งวดที่แล้วคือ325นะคะถ้าตัดเล่น2ตัวก็เข้าเลข2332วันนี้นะคะมีความฝันเกี่ยวกับเรื่องแปลก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝันย้ำ2คืนติดกันโดยที่มีชุดขาวนะคะมาหา
ใช่ค่ะ
ค่ะเกิดอะไรขึ้นกับความฝันนะคะมาหาเล่าเรื่องของตัวเลขหรือเปล่าหรือว่าจะมีเลขมหัศจรรย์เหมือนงวดที่แล้วติดตามแม่ร่างวันนะคะ FC สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ร่างวันหรือว่าแม่ของน้องเฟสนะคะ วันนี้นะคะเอสได้ติดตามตัวเลขของน้องเฟสนะคะคุณแม่บอกว่าน้องเฟสเนี่ยเป็นคนที่ฝันนะคะฝันบอกว่า
ใช่ค่ะ
เห็นตัวเลข ที่ต้น
เห็นตัวเลขที่ต้นมะขามเทศค่ะ
ค่ะ
คือที่มาที่ไปคือวันนั้นคุณแม่มีความรู้สึกว่าต้นนั้นมันรก ก็เลยจับมีดพลานี้ไปตัดต้นมะขามเทศ พอตัดเสร็จลูกชายบอกว่าแม่ครับหนูนอนที่โรงเรียนน่ะหนูฝัน ว่าหนูเห็นตัวเลขในต้นมะขามเทศ ก็เลยถามน้องไปว่า น้องฝันเห็นตัวเลขในต้นมะขามเทศน้องเห็นเลขอะไรคะ น้องบอกว่าต้นฝั่งเนี้ยน้องเห็นเลข2ส่วนต้นฝั่งซ้ายอ่ะน้องเห็นเป็นเลข1ค่ะ ก็เลย คิดว่า เลขงวดนี้มันจะเกี่ยวโยงกันมาหรือเปล่าว่าเลข2กับเลข1เพราะว่าต้นมะขามเทศที่คุณแม่ตัดไปก็คือตัดไปประมาณ 2-3 ต้นจริงๆนะคะ คุณแม่ตัด คุณแม่ไม่ได้รู้สึกอะไรนะตอนตัดคือมันรกก็เลยตัดให้มันล้มแค่นั้นเองแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็เดินออกมาแล้วอยู่ๆลูกชายมาเล่าความฝันให้ฟัง ก็เลยว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกันอะไรกับตัวเลขหรือเปล่า พอหลอกล่อถามเขาว่า ทำไมน้องถึงคิดว่า เป็นเลข2กับเลข1ไม่รู้นะแม่ในต้นมะขามเทศน่ะน้องเห็นเป็นตัวเลข น้องก็เลยบอกว่าเนี่ยเลขมันต้องออกเลข2เลข1แน่นอนเลยแม่น้องพูดเท่านี้นะคะ
ก่อนที่เขาจะบอกตัวเลขให้คุณแม่ เขาบอกคุณแม่ว่าเขาฝัน
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขานอนอยู่ที่โรงเรียนแล้วเขาฝันว่าตัวเลขน่ะอยู่ในต้นมะขามเทศ คุณแม่เลยถามว่าต้นมะขามเทศต้นไหนคะลูกต้นมะขามเทศต้นที่คุณแม่ตัดออกอ่ะ ต้นซ้ายแล้วก็ต้นขวาน่ะมันมีตัวเลขแม่เลยถามอีกว่าและตัวเลขอะไรที่ลูกเห็นน้องบอกว่าเลข2กับเลข1ค่ะ
เด็กอายุประมาณ
4-5 ขวบค่ะ4 ขวบกว่า
อนุบาล
อยู่อนุบาล2อยู่ค่ะ
ค่ะ น้องเขามีลักษณะเหมือนคนมีเซนส์ไหมคะ
ใช่ค่ะน้องคนนี้คือเป็นเด็กที่แบบชอบพูดเกี่ยวกับตัวเลขว่าเลขจะออกเลขนั้นเลขนี้ เลขงวดต่อไปมันต้องเป็นเลขแบบนั้นต้องเป็นเลขแบบนี้คือเขาชอบพูดเกี่ยวกับตัวเลข แล้วก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างตามประสาของเขานะคะแต่ส่วนมากคือถูก
เขาก็ให้เลขถูก
ใช่ค่ะ
อ๋อที่ผ่านมานี่เขาเคยบอกแบบนี้ไหมคะเรื่องของความฝันเรื่องของตัวเลข
เคยค่ะแต่ว่าน้องฝันไม่ค่อยบ่อยนานๆน้องจะพูดถึงเรื่องความฝันแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่น้องพูดถึงเรื่องความฝันเมื่อก่อนคือน้องจะเห็นในต้นไม้เลย เห็นตัวเลขในต้นไม้เลยพวกต้นมะยมต้น
อืม
อะไรที่มันเป็นต้นไม้นะคะน้องเห็นน้องก็จะเล่าให้คุณแม่ฟัง ว่าแม่ครับน้องเห็นเลขตรงนั้นอะเอาไปบอกคนนั้นคนนี้ได้ไหม เราก็จะคุยกันลักษณะนี้นะคะ
อืม แต่จะให้เขาเล่าว่าเขาเห็น เป็นตัวสีแดงหรือขึ้นบนต้นไม้อย่างนี้แต่เขาไม่พูดใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะถ้าเป็นอย่างนั้นคือเขาไม่พูดถ้าเป็นอย่างนั้นเขาจะเขียนให้ เขียนแต่ว่าน้องเขียนตัวเลขยังไม่ค่อยเป็นจะเขียนสลับหัวสลับหางเลย
ค่ะ
เพราะน้องเขียนไม่ถนัดหรอกค่ะน้องจะจับนู่นจับนี่มาเขียนคือถ้าเขียนแล้วก็จะลืม
อืม
ไปเฉยๆเลยบอกโอ้คุณแม่น้องลืมแล้วจำไม่ได้แล้วอย่างนี้นะคะส่วนมาก
อืม วันนั้นที่แอดไปติดตามน้องเฟสนะคะก็บังเอิญ น้องเขาเขียนให้
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเขาเล่าเรื่องความฝันที่โรงเรียนให้ฟัง คุณแม่คะที่คุณแม่บอกเมื่อกี้น้องให้เลข
21นะคะ
21แต่วันนั้นน้องเขาให้5ตัวนะ
5 ตัวก็คือน่าจะเป็นการจับเรียงตัวเลขจับคู่ตัวเลขนะคะ
อืม
เป็นการจับคู่ตัวเลขแบบ ให้มันเป็นแบบ2 ตัว3 ตัวอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ FC เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังนะคะวันนั้นที่แอดติดตามน้องเฟสนะคะบอกเรื่องของตัวเลขบอกเรื่องความฝันน้องเขาบอกมาก็คือมีเลข5ตัวมีเลข 0เลข6เลข4เลข2เลข1แต่เขาบอกว่าเขาย้ำกับคุณแม่เห็นเลข2กับเลข1
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือความฝันน้องเล่าความฝันให้ฟังแล้วน้องบอกว่าเลข2เลข1
อือฮึ ค่ะอันนี้คือตัวเลขของน้องเฟสนะคะก็ติดตามดูคลิปได้นะคะแอดได้ลงไปแล้วนะคะตัวเลขที่น้องเขาเล่าความฝันวันนี้นะคะแม่ร่างวันก็จะมาเล่าความฝันเหมือนกันนะคะบอกว่าฝันแปลก
ใช่ค่ะ คือพอนอนทีนี้ เข้านอนปุ๊บก็กราบพระก่อนนอนตามปกติแล้วค่ะ ทีนี้ฝันว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดสีขาว คนนี้ผมดำเขาเดินมาแล้วก็เอื้อมมือมาหาเขาบอกว่า คุณ ลุกขึ้นไปกับผมหน่อย หนูก็ยื่นมือ ข้างขวาน่ะกำลังจะไปกับเขาแล้วจู่ๆก็เดินมาอีกคนหนึ่ง คนเนี้ยโอ้ยขนลุก เคราเขายาวมากเลยเครานี่ยาวเกือบถึงอก ผมของเขานี่เป็นสีขาวแล้วก็พันกันอยู่ด้านหลังเขาก็เอื้อมมืออีกข้างหนึ่งมาแล้วเขาบอกว่าอย่าไปกับคนนั้นมากับผมดีกว่า หนูก็เอื้อมมือซ้ายอะไปหาเขานะเอื้อมมือซ้ายคือจะไปสัมผัสมือกับเขา จู่ๆก็มีใหม่คนหนึ่งคือเดินมาข้างหลังแล้วเขาบอกว่าห้ามไปนะอย่าไปกับสองคนนี้เด็ดขาดเขาเป็นคนไม่ดี อยู่ๆสองคนนี้ก็หายไปเลย แบบหายไปในพริบตาแบบพรึบ แล้วคนที่อยู่ข้างหลังเขาบอกว่า จะไปไหนมาไหนอ่ะก่อนจะตัดสินใจ ออกจากบ้านไปไหนดูให้ดีก่อนสิแล้วเขาก็พูดแบบนี้แล้วเขาก็หายไป ทางนี้ก็ตื่นขึ้นมาพอดี เลยกดดูนาฬิกาประมาณตี 4กว่า คือเอ๊ะยังไม่เช้าเลยงั้นนอนต่อดีกว่าเพราะว่าอากาศหนาว ก็เลยนอนต่อค่ะ
อืม
พอทีนี้มีความรู้สึกว่าทำไมฝันแปลกจังก็เดินไปที่ข้างหลังบ้าน เดินไปตักน้ำจะมารดผักเดินไปที่ข้างหลังบ้านก็เลยไปรู้สึกว่าตัวเองเวียนหัวนิดนึงก็เลยไปจับต้นมะพร้าวเพื่อที่จะพยุงตัวเองอ่ะ ดันไปเห็นตัวเลขอีก ก็เลยมองไปก็เห็นมีเลข1เลข3เลข8ก็เลยว่าเอ้า ต้นมะพร้าวนี่จะบอกเลขอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกของเรานะ ว่าต้นมะพร้าวนี่จะบอกเลขอีกแล้วหรอเพราะว่ามือข้างนี้ที่วางไป มันมีความรู้สึกเหมือน เอาเมื่อคืนเราก็มาคิดออกว่าเมื่อคืนเราฝันนี่นะนี่จะเป็นตัวเลขที่เขาพยายามบอกเราสื่อสารกับเราในลักษณะนี้หรือเปล่าก็เลยมองดูแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรก็ตักน้ำรดเสร็จก็กลับออกมาตามปกตินะคะ แต่ตัวเลขนี่คือเห็นขึ้นแบบชัดมากเลยมีเลข1เลข3เลข8เรียงกันอยู่ในต้นมะพร้าวเลย
อืม อืมนี่คือเรามองเห็นด้วยตาเปล่า
มองเห็นด้วยสายตาค่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือแค่เรารู้สึกว่า จะตักน้ำรดผักแล้วมันรู้สึกเวียนหัวนิดนึงก็เลยไปจับไปพิงกับต้นมะพร้าวต้นนั้นนะคะแล้วมองไปเห็นเป็นตัวเลขก็เลยมารวบรวมกันปะติดปะต่อกันกับความฝันที่เราฝันเมื่อตอนตี 4ก็เลยได้ที่มาที่ไปว่าอ๋อนี่มันเปล่าตัวเลขที่เขาต้องการสื่อสารกับเรา ก็มี138ขึ้นมาเห็นชัดเจนมากเลยค่ะ
อืม
เป็นเงาแบบสีขาวๆเลย นูนขึ้นมาในลำต้นของต้นมะพร้าวหลังบ้าน
ค่ะ คือนิมิตเป็นตัวเลขให้เห็น
ใช่ก็เลยมาปฏิปต่อกันในความฝันในความฝันก็คือจะมี1 2 3 3คนเนาะเราก็เลยได้ที่มาของเลข3 1ก็คือมือที่เขาเอื้อมมาน่ะคนละ1นะมือของเขาอ่ะ เขาไม่เอื้อมทีเดียว2มือเหมือนในความฝันทั่วไปอันนี้ผู้ชายคนนั้นเอื้อมมือซ้ายคนเอื้อมมือขวาในความฝันเราก็ยื่นมือให้เขาแล้วนะแต่ไม่ไปกับคนไหนเลยส่วนคนที่3อยู่ข้างหลัง เขาบอกว่าอย่าไปนะ ก็เลยว่า1 2 3พอมาเห็นตัวเลขปุ๊บ มีเลข8ด้วย ก็เลยรวมกันเป็นที่มาของ138
อื
คือลองจับคู่ดูถ้าใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภด้านนี้ก็ลองดูนะ
ค่ะ
เผื่อมีโอกาสได้ เป็นตัวเลขมหัศจรรย์เป็นตัวเลขไปเล่นไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะต้นมะพร้าวที่พูดถึงนี่คือต้นมะพร้าวที่เคยให้โชค ให้ตัวเลข
ยังค่ะต้นนี้คือเรายังไม่เคยไปทำการขอเลยค่ะ ต้นนี้บริสุทธิ์ไม่เคยไปขอแต่ว่าเวลาผ่านเนี่ยก็จะมองเฉย
เขามี ลักษณะแปลกยังไงที่เราสามารถที่จะคิดว่ามันสื่อเกี่ยวกับ
ๆต้นนี้คือ
สิ่งลี้ลับที่อยู่ข้างในหรือยังไงที่มองเห็นเป็นเลข
แปลก ลักษณะการโค้งของเขาอะโค้งสวยงามไม่เหมือนต้นอื่นทั่วไป แล้วมันจะมีต้นเนี้ยจะอยู่อย่างเงี้ยจะขาวๆลำต้นตรงๆจะไม่เหมือนต้นอื่นอีกต้นหนึ่งก็จะเป็นต้นโค้ง ซึ่งน้องเขาจะชอบไปกระโดดเล่นไปขึ้นเล่นขอปีนเล่น
หลายปียังคะ
น้ำท่วมก็ยังอยากไปเล่นหลายปีเหมือนกันนะคะต้นนี้ ดูจากลักษณะแล้วก็นานเหมือนกันแต่ต้นที่เขาขึ้นตัวเลขให้เรานี่คือลำต้นตรง แล้วก็ขาวๆ
ค่ะ แม่ร่างวันบอกว่าเห็นเลขที่ต้นมะพร้าว138แล้วในส่วนความฝันที่ว่าเห็นชุดขาว
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะมัน
ตีเลขยังไงคะ
ขาวๆเหมือนกัน ชุดขาวนี่ก็เลยตีออกมาเป็นเลขเข้ามากัน3คนไงเราก็เลยว่าเป็นเลข3มือคนละข้างเราก็เลยตีว่าเป็นเลข1แต่ลูกสาวพอเล่าความฝันให้ลูกสาวฟังลูกสาวบอกว่า หายไปก็ต้องเป็นเลข0สิแม่ ทีนี้ไอ้คำว่าหายไปเลยทำไมไม่เอาเป็นเลข0ล่ะแม่ เราก็เฉยๆไม่ได้คิดอะไรกับเลข0ไม่ชอบ มาชอบแต่ว่าเลข1
ค่ะ ส่วนที่เป็นเลขหนึ่งนี่ก็คือหนึ่งคู่กับอะไรคะ
1นี้ก็สามารถจับคู่กับเลข3ได้ค่ะ
หนึ่งกับสาม
ใช่ค่ะเพราะเข้ามากัน3คนไง
ค่ะ คือหนึ่งกับสาม
ค่ะในความฝันนะเนาะ
คือตัดเป็นตัวเลขสองตัว
ใช่ค่ะคือจับเป็นตัวเลข2ตัวได้
สอง คนที่หายไป
2คนหายไปค่ะแต่คนข้างหลังนี่ยังคงอยู่นะ
ยังจับคู่สองหนึ่งไหมตรงกับน้องเฟสไหมหรือยังไง
ในความฝัน อาจจะตรงกันอย่างนั้นก็ได้ค่ะ2 1เพราะว่า2คนนี้เขา มือเขาค่ะคนละ1แต่2คนนี้เขาไม่อยู่แล้วไง ก็เลยอาจจะมาตรงกันที่กับเลข2 1อีก
แต่เลขศูนย์นี่ไม่ชอบ
เลข0นี่คือเป็นคำท้วงของลูกสาวคำว่าหายไปก็ต้องเป็นเลข0สิแม่แต่ว่าอาจารย์ไม่ชอบเลข0ไงงวดนี้อาจารย์ไม่ชอบเลข0ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ค่ะ อืม เป็นตัวเลขที่คุณแม่บอกว่า138
ใช่ค่ะ
แล้วก็สองตัวก็จะเป็น1321เลขศูนย์นี่คือไม่ชอบ
ค่ะ ไม่ชอบแต่ถ้าใครชอบก็แล้วแต่นะคะ
ฝันที่เห็น ชุดขาวเนี่ยฝันย้ำไหมหรือฝันรอบเดียว
ฝัน2ครั้งค่ะครั้งแรกนี่คือฝันว่าให้ขอแลกที่นอน
ค่ะ
ตอนแรก คืนที่ฝันเห็นชุดขาวครั้งแรกเลยคือเขาบอกว่าคุณ แลกที่นอนกับผมได้ไหมนี่เขามาถามอย่างนี้ วันก็เลยบอกว่าทำไมต้องแลกในเมื่อวันจะเอาตรงนี้แล้วแล้วอีกคนหนึ่งก็มาอีกชุดขาวเหมือนกัน ผมขอเปลี่ยนที่นอนกับคุณได้หรือเปล่าหัวนอนของผมตรงนี้ผมนอนไม่หลับหรอก เขามาขอเปลี่ยนที่นอนก็เลยบอกว่าไม่ได้มาเปลี่ยนทำไมฉันเลือกตรงนี้แล้ว นี่คือฝันคืนแรกพอฝันคืนที่สองคือเขาเอื้อมมือ เขาชวนไปด้วย
ยัง เป็นคนเดิม
ไม่ค่ะไม่ใช่คนเดิมคนสองคนแรกที่ฝันนี่คือเป็นคนผมสั้นธรรมดาปกติเป็นผู้ชายผู้เพศธรรมดา แต่ ความฝันเมื่อคืนความฝันล่าสุดตอนตี 4น่ะ คือคนหนึ่งผมดำแต่อีกคนหนึ่งนะมีหนวดเคราแบบคล้ายฤาษีนะคะ
อือฮึ
หนวดเขายาวถึงอกผมเขาถักเปียกันแบบผมพันกันอะ
ค่ะ
ผมเป็นผู้ชายผมพันกันที่ว่าถึงก้นเลยอะ
อือฮึ
คนนั้นน่ากลัวหน่อยแต่เขาบอกว่า ให้ไปกับเขา แต่คนข้างหลังนี้เรามองไม่เห็นเขาเลย
ค่ะ
เราเห็นแค่เงาในความฝันนะคะเห็นแค่เงาของเขาเขามาจับเขาด้านหลังไว้แล้วบอกว่าอย่าไปนะก่อนจะไปไหนมาไหนดู ทิศทางด้วยสิ สองคนนี้ไม่ใช่คนดีแล้วจู่ๆก็หายไปเลย
อืม
ทั้งมือของเขาที่ตอนแรกเอื้อมมานะ หายไปเฉยๆเลย
ค่ะ สิ่งที่แอดคิดนะคะสัมผัส ที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะคะก็เป็นอาจารย์ที่เคยไปลงต้นตะเคียนนะคะแม่ร่างวัน เคยถูกมาติดต่อกัน2
ใช่ค่ะ
งวด
สองงวดค่ะแต่งวดที่3นี่คือไม่ได้ตามนะคะไม่ได้ตามข่าวว่าใครถูกไม่ถูกบ้างแต่ตัวเลขก็คือ9012428แต่บางเหมือนกับแบบ มีคร่าวๆมาว่ามีคนถูกอยู่นะไอ้044นะจันก็ไม่ได้ตามนะคะว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่า FC คนไหนถูกเหมือนกัน
นะคะ แล้วเอฟจะสรุปให้นะคะแม่ร่างวัน บอกตัวเลขนะคะในเรื่องของความฝันแล้วก็น้องเฟสนะคะลูกชายนะคะสื่อในเรื่องของความฝันเกี่ยวกับตัวเลขนะคะนี่ค่ะให้แม่ร่างวันได้ ถือ
อันนี้นะคะ
นะคะแคปหน้าจอไว้นะ FC อ่ะนะคะเป็นตัวเลขที่แม่ร่างวันบอกว่า เห็นที่ต้นมะพร้าวนะคะแคปหน้าจอไว้ FC 138 1321ส่วนตัวเลขของน้องเฟสนะคะ06421ก็ให้ FC ไขว้เอาแต่จริงๆแล้วน้องเฟสนี่เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะพูดเรื่องตัวเลขบอกใครง่ายๆ
ไม่ค่ะบอกยากแต่ว่าเราบอกแล้วเข้าค่ะ บอกยากนานๆเขาบอก
ก็ภายใน 5ตัวนี้ก็มีลุ้น
ใช่ค่ะ
ภายใน5ตัวนี้มีลุ้นนะคะ FC ขอบคุณแม่ร่างวันนะคะวันนี้มาเล่าความฝันนะคะให้กับ
ค่ะ
FC คนมีฝันนะคะติดตามได้งวดนี้งวดวันที่16พฤศจิกายน 2567 ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ